ปรบมือดังๆต้อนรับสโมสรสุรนารีแบล็คแคทเอฟซี และสโมสรเขลางค์ยูไนเต็ด
ยินดีต้อนรับด้วยครับเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ วันนี้ต้องบอกว่าเกมการแข่งขันเนี่ยวันนี้ท่านผู้ชมครับเข้ามารับชมกันเยอะเลยนะฮะ
ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นนะครับขอเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมรอบสนามให้กำลังใจนักเตะทั้งสองทีมครับเริ่มนะครับ45 นาทีเริ่ม battle
เอาละมาดูเกมการแข่งขันในครึ่งแรกครับ เขลางค์ยูไนเต็ดครับมาในชุดเก่งครับเสื้อสีขาวกางเกงสีขาวครับ ท่านด้วยครับในไลฟ์สดนะฮะ ทักทายมาได้ครับคอมเมนต์กันมาได้นะฮะ เอาละมาดูจังหวะลูกนิ่งฮะจังหวะนี้ครับ วันนี้มีทางด้านของลำปางฮาร์ดคอร์ด้วยฮะมาร่วมชมร่วมเชียร์ครับ เอาละฮะ มาดูครับเป็นทางด้านของณัฐวัฒน์ครับปั่นโกงของลูกนี้โกลหลอกยิงฮะจังหวะนี้ครับแม่เหลือจะเชื่อครับโอ้1-0ครับเป็นทางด้านของ ณัฐวัฒน์สุวรรณครับโอ้โหเหลือจะเชื่อ 1-0 ครับหลอกยิงจังหวะนี้ครับ ในส่วนเล็กที่2นี่ไม่แน่ใจนะว่าจะอาจจะมาเสริมทัพก็เป็นไปได้นะ <laughs> เอาละ FC กูเม่นครับนี่เอาละฮะ มาดูกันต่อครับช็อตนี้ยังไงครับบอลไปเข้าทางของปราณชนกมาที่แม่แล้วช็อตนี้ครับปราณชนกครับ ล็อกเลยเจเล่ แล้วเปิดมาแม่ช็อตครับโอ้โห เหลือจะเชื่อ มา2-0ไปแล้วครับ โอ้โห เมทัศน์กาจารีครับโมงจังหวะนี้ครับ ดูภาพช้าครับนี่ครับภาพสโลว์ครับเราเปิดมาลูกดีครับเมทัศน์โมงง่ายๆครับโอ้โห2-0ไปแล้วครับ ครึ่งเวลาหลังครับ ในสายนี้ก็จะมี3ทีมด้วยกันครับ ดูกันต่อครับสุรนารีโยกมาทางด้านฝั่งขวาบ้างครับพอกบอลจังหวะนี้ล็อกหนึ่งทีแล้วก็ เรียบร้อยครับเอาละฮะตามมาแล้วครับ1-2ครับ จังหวะเมื่อ
สโมสร
นี้ครับโอ้โหเอาละฮะ
สุรนารีแบล็คแคทเอฟซี
ไปทางด้านของกิติศักดิ์เลิกยามดีครับ
เปลี่ยนขึ้นมาเป็น 1 ประตูต่อ 2 โดยผู้เล่นหมายเลข 10
โอ้ แม่ช็อตนี้ครับ จังหวะสวนกลับครับสุรนารีครับเอาละฮะ
กิติศักดิ์ ฤกษ์ยามดี
เอาไม่ เมทัศน์ครับขึ้นมาจังหวะนี้ครับ ลูกนี้ผู้ตัดสินให้กับทางด้านของเขลางค์ยูไนเต็ดได้ฟาวครับ ทางด้านฝั่งซ้ายครับ ดูครับจะเปิดลูกนี้ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้อู้หูยังสกัดออกไปได้ครับมา ต้องมาดูครับการแก้เกมของเฮดโค้ชทั้งสองทีมครับ ในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับเอาละบอลอยู่ที่เจ้าเจมส์ครับเจมส์ปาดมาด้านในยัง แล้วก็ลูกนี้ยังไงครับ เอาละ ตาม ออกเป็นลูก ยังไงครับ ผู้ตัดสินว่าไงครับออกเป็น สกอร์ให้กับทางด้านของ โอสุรนารีแบ็คแคทครับตามตีเสมอจนได้ครับ2-2ไปแล้วครับโอ้โห เอาละไม่แน่ไม่นอนครับตอนนี้สกอร์กลับมาเริ่มกันใหม่ครับ โอ้ผ่านมา1 ชั่วโมงครับ PTT Lubricants Semi-Pro League ครับใน
ปิดกันไม่ลงครับ
แชมป์ชนแชมป์ครับรอบประเทศนะฮะ
2-2 นะครับ แมตช์ต่อไปของสโมสรเขลาง
ก็ จบเกมครับ